สวัสดีนะคะ วันนี้เป็นวันออกพรรษานะคะ เอ่อดูท้องฟ้าก็พระจันทร์เต็มดวงเลยนะคะ วันนี้ท้องฟ้าสดใสแจ่มใสมากเลยนะคะ ปีนี้ก็คือน้องทิพย์ได้ออกพรรษาที่ท่าขี้เหล็กนะคะ ก็จะถ่ายบรรยากาศที่นี่มาให้รับชมนะคะ ที่นี่ก็ไม่แตกต่างกับที่บ้านนะคะ มัน มันก็ดูคล้ายๆกันเลยนะคะ ทั้งจุดเทียน พันเล่มหรือ ตานตานเตียน เหงเต้นที่ภาษาไทยจะพูดแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็จะมีต้นไม้แปลก นั่นก็คือ ต้นไม้เกี้ยนะคะ ที่เราเรียกว่า ต้นไม้แปลกนะคะ ก็จะจุดเหมือนกันนะคะ มีสองต้นนะคะ แล้วก็บรรยากาศก็คึกคื้นเหมือนที่หมู่บ้านน้องทิพย์เลยนะคะ ไม่แตกต่างกันเลย สนุกสนานมากเลยนะคะ แล้วก็มีอีก อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีดอกไม้ไฟด้วยนะคะ ที่นี่เขาก็จุดเหมือนกันนะคะ ไม่แตกต่างกันเลย สนุกเหมือนกัน แต่ก็คิดถึงที่บ้านเหมือนกันนะคะ